Halving เป็นจุดเปลี่ยน เคที่วูดเชื่อว่า Bitcoin Halving ปี 2024 จะเป็นจุดเปลี่ยนเกมของตลาดคริปโตครับ การ Halving ของ Bitcoin ครั้งต่อไปครับ สามารถกำหนดบทบาทในตลาดคริปโตใหม่ได้นะ ก็สิ่งนี้เนี่ยมีความหมายต่อนักลงทุนอย่างไร นักลงทุนเนี่ยอย่างเคที่วูดเนี่ยมองเห็นบางสิ่งที่พิเศษนะครับในระหว่างการให้สัมภาษณ์ล่าสุดครับ การ halving ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ปริมาณรางวัลที่ได้รับนะฮะจากการขุด Bitcoin เนี่ยลดลงถึงครึ่งหนึ่งครับ ซึ่งไม่เหมือนกับเครือข่ายอื่นๆนะฮะ เคที่วูดผู้ก่อตั้ง ARK Invest ครับค้นพบจุดเปลี่ยนเกมที่สำคัญสำหรับ Bitcoin Halving ในปี 2024 นี้ครับ ซึ่งแตกต่างจาก 3 ครั้งแรกนะครับ เคที่วูดมองว่า Halving ครั้งนี้จะทำให้ Bitcoin เนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่งคั่งในระยะยาวครับ ซึ่งดีกว่าการลงทุนใน Store of Value อย่างทองคำ แล้วก็ในระหว่างการให้สัมภาษณ์ครับกับ ยาซีน เอลมันจิลานะครับผู้อำนวยการด้านสินทรัพย์ดิจิทัลของ ARK Invest นะครับ เคที่วูดเนี่ยได้เปิดเผยรายละเอียดที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ halving ของ Bitcoin ครั้งต่อไปครับที่สามารถเปลี่ยนเกมสำหรับตลาดสกุลเงินดิจิทัลไปตลอดกาล อัตราการเติบโตของอุปทาน Bitcoin จะลดลงครึ่งหนึ่งเหลือเพียงไม่ถึง 1% ต่อปี หากเปรียบเทียบสิ่งนี้กับทองคำปริมาณทองคำจะเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ 1% ต่อปี แต่การเติบโตของอุปทานของ Bitcoin จะลดลงต่ำกว่านั้น ย้อนกลับไปสู่แนวคิดที่มีชื่อเสียงที่ว่าราคาตลาดเสรีสะท้อนดุลยภาพระหว่างอุปสงค์และอุปทาน เดิมทองคำเป็นที่ยอมรับกันมานานว่าเป็นเครื่องมือในการจัดเก็บมูลค่าชั้นยอด เพราะมีปริมาณจำกัดและอัตราการผลิตทองใหม่ค่อนข้างช้า แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกครับที่อัตราการเติบโตของอุปทาน Bitcoin ครับจะลดลงต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อของทองคำอย่างกระทันหัน ตามเอกสาร White Paper ของ Bitcoin ระบุว่าการเพิ่มเหรียญ Bitcoin ใหม่ลงในระบบอย่างต่อเนื่องในปริมาณคงที่มีแนวคิดคล้ายกับการที่นักขุดทองต้องลงทุนใช้ทรัพยากรเพื่อนำทองคำออกมาหมุนเวียน ซึ่งในกรณีของ Bitcoin ทรัพยากรที่ต้องใช้คือเวลาประมวลผลของ CPU และพลังงานไฟฟ้า ดังนั้นในที่สุดเงินแบบ Open Source Peer to Peer หรือทองคำดิจิทัลจึงมีบทบาทตามที่ได้รับการออกแบบมาซึ่งเสมือนเป็นจุดเปลี่ยนเกม อุปทานที่จำกัดของ Bitcoin นั้นแทบจะไม่เป็นความลับ ในความเป็นจริง ขีดจำกัดการใช้งานของ Bitcoin อยู่ที่ 21 ล้านเหรียญ ซึ่งถือเป็นเหตุผลสำคัญสำหรับการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลสำหรับความมั่นคงในระยะยาว โทเค็นเหล่านั้นถูกขุดไปแล้ว 19.6 ล้านโทเค็น ซึ่งเหลือน้อยกว่า 7% ของอุปทานทั้งหมด สำหรับการขุดในอนาคต ด้วยการลดรางวัลการ halving ลงครึ่งหนึ่งตามกำหนดเวลาทุกๆประมาณ 4 ปี ทำให้การเติบโตของ Bitcoin ชะลอตัวลงมากขึ้นในปี 2029 2033 และต่อๆไป Bitcoin สุดท้ายน่าจะถูกขุดได้ราวๆปี 2140 หลังจากนั้นรางวัลการขุดจะประกอบด้วยค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเพียงอย่างเดียว ว้าว อีกประมาณสัก100 ปีได้นะ100 ปีนิดๆนะฮะกว่าจะขุดจนถึงเหรียญ Bitcoin เหรียญสุดท้ายและได้ครบนะครับ แผนระยะยาวนี้ครับได้รับการ hard code ลงในซอฟต์แวร์ของ Bitcoin การเปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์ที่จะจำกัดการเติบโตนี้ จะต้องได้รับข้อตกลงอย่างท่วมท้นระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้านอุปทาน ในการเสียเสถียรภาพทางการเงินของสินทรัพย์ตนเอง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หาก Bitcoin พัฒนาไปสู่ทางเลือกดิจิทัลที่แพร่หลายแทนทองคำ การ halving ของ Bitcoin ทำให้ราคาของสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเสมอ ตัวอย่างเช่น 1 Bitcoin มีมูลค่า 12 ดอลลาร์ จากการ halving ครั้งแรกในปี 2012 1 ปีต่อมาราคาพุ่งสูงสุดที่ 1,170 ดอลลาร์ ก่อนที่จะถอยกลับมาอีกครั้ง การ halving ในปี 2016 ส่งผลให้ราคา Bitcoin เพิ่มขึ้นกว่าจาก640 ดอลลาร์นะครับเป็น 19,650 ดอลลาร์ใน 17 เดือน โอ้โห ขึ้นไปเป็นหมื่นเลยนะครับ การ halving ครั้งล่าสุดครับเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2020 ครับที่ราคา 8,600 ดอลลาร์ครับ 18 เดือนต่อมาราคาเพิ่มขึ้นสูงถึง 67,500 ดอลลาร์ครับ ผลลัพธ์ในอดีตครับไม่ได้การันตีผลสำเร็จในอนาคตนะครับ ก็อาจจะจริงนะแต่ Bitcoin เนี่ยกลับแหกกฎข้อนี้ไปได้ในบางอย่างนะครับ เหตุการณ์ halving เนี่ยค่อนข้างจะคาดเดาได้ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นประมาณทุกๆ 4 ปี ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของการขุด Bitcoin อย่างรุนแรงแต่ละครั้ง กระบวนการขุดเนี่ยมีจุดประสงค์สำคัญในการประมวลผลธุรกรรม Bitcoin หากไม่มีมันบล็อกเชนก็จะหยุดชะงักลง ดังนั้นระบบทั้งหมดจึงสมเหตุสมผล ตราบใดที่นักขุดได้รับรางวัลเพียงพอต่อการดำเนินธุรกรรมที่ประสบความสำเร็จ และเมื่อรางวัลการขุดลดลงครึ่งหนึ่ง การใช้รอบการประมวลผลและพลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องจะผลิตโทเค็น Bitcoin ได้ครึ่งหนึ่ง นักขุด Bitcoin จะยุติการดำเนินงานหากราคาไม่เพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ดังนั้นการ halving จึงทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ไม่ใช่ปัจจัยเดียวเท่านั้นนะที่กำหนดราคาแบบเรียลไทม์ของ Bitcoin แต่มันคือเครื่องมือคาดการณ์บน the incredible ครับที่แม่นยำแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ ความแม่นยำของแนวโน้มนี้จะจบลงก็ต่อเมื่อ Bitcoin หมดความนิยมและล่มสลายเท่านั้น ดังนั้นรูปแบบการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงของราคาหลัง halving จะคงอยู่ต่อไปตราบเท่าที่ Bitcoin ยังคงมีอนาคต และการ halving ครั้งต่อไปอาจแตกต่างกันอย่างแน่นอน เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าอัตราการผลิตทองคำรายปี สิ่งนี้บ่งชี้ถึงจุดเปลี่ยนเกมของเสถียรภาพในการเก็บรักษามูลค่าของ Bitcoin ครับ นี่เป็นการวิเคราะห์นะครับจาก ผู้ที่เป็นนักลงทุนชื่อดังนะฮะอย่างเคที่วูดนะครับก็อยู่ในวงการของคริปโตมานาน แล้วก็ทุกครั้งก็จะออกมาฟันธงนะครับในเรื่องของ Bitcoin เนี่ยบ่อยมากๆ ที่สำคัญคือเธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะกล่าวเรื่องของ Bitcoin ไปสูงมากด้วยนะครับ เคยพูดว่า Bitcoin จะไปถึงล้านเหรียญด้วยนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราหลายๆคนเวลาฟังสิ่งที่เคที่วูดพูดเนี่ยรู้สึกใจชื้นทันทีนะครับ แล้วก็การเกิด halving แต่ละครั้งนะครับ ถ้าดูตามสถิติแล้วราคา Bitcoin มันมักจะพุ่งขึ้นสูงขึ้นเสมอ ซึ่งถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และปีนี้คือปีที่เกิด halving นั่นแปลว่าถัดจากนี้ไปอีกประมาณ 6 เดือน 7 เดือน 10 เดือน หรือประมาณปีหรือ 2 ปีเนี่ย อาจจะเกิดสิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ นั่นคือราคาบิตคอยน์อาจจะพุ่งขึ้นเป็น 10 เท่าอีกเหมือนเดิม ถ้าขึ้น 10 เท่า นึกภาพสิครับ ตอนนี้ถ้าราคาประมาณ 40,000 เหรียญ แล้วมันพุ่งไปถึง 400,000 เหรียญ จะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะ ไม่กล้าที่จะคาดถึงด้วยซ้ำและถ้ามันขึ้นไปจริง คนที่ถือไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย คือผู้โชคดีเลยนะฮะ แต่คนที่ไม่ถือไว้แล้วไปรอให้มันถึงราคาตอนนั้น คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ ไม่รู้ว่าจะกล้าเข้าหรือเปล่า เพราะว่าราคามันสูงมากจริงๆนะครับ ยังไงก็ลองติดตามข่าวสารให้ดีครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณให้ดีในการลงทุนด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงแต่ Bitcoin เนี่ย ยังไงผมว่ามันคือของที่ต้องมีครับนะฝากไว้นะครับ ติดตาม BitcoinCrazy ครับได้ทุกวันนะครับ8โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ ภาคให้สุดเลยนะฮะเรื่องของ Bitcoin นะครับผมที่นี่ฮะ THAITOWN channel ครับคอนเทนต์ดีเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่เนี่ยมีคนไทยนะครับผมก็สามารถ support กันได้ง่ายๆครับกด Subscribe ช่องนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้นะครับหรือว่าเติมกำลังใจให้ผมโดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับหรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกของช่องนี้ เพื่อไม่ให้พลาดเลยทุกคอนเทนต์ดีๆจากช่องนะครับก็กดปุ่มจอยใต้คลิปนี้นะครับง่ายๆเลยเลือกเลยครับว่าจะไปแบบไหน แต่ที่สำคัญครับ ทุก วันอาทิตย์ต้นเดือนนะฮะเราจะมีการจับรางวัลนะฮะเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าคืนกำไรให้กับ member ให้กับสมาชิกนะฮะที่กดปุ่มจอยเข้ามานั่นเองนะครับ ก็ กติกาเป็นยังไงไปฟังได้ในการ What the Fact นะครับในไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ผมจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารของกิจกรรมนี้ในไลฟ์สดนะครับ ยังไงก็ลองติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาด What the Fact กด Subscribe ก่อนเลยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ